มาจ้า มาซ่อมข้าวนำยายแวว พุ้นน่ะ พ่อหลวงเฮ็ดนาได้ซ่อมข้าว เบิ่งเอาซะพี่น้อง
แล้วกี่ไฮ่ละ
กำลังแล้วไปไฮ่เดียว
ไฮ่หลายหั้นกะ
เจ้า
แต่ไฮ่นี่บ่ได้ซ่อมนักกะเนาะ
ได้ซ่อมนี่น้อยหนึ่ง นี่น้อยหนึ่ง หลายกะพุ้นน้อยหนึ่ง
กินข้าวตอนหรือยัง
แล้วเจ้า แกงผักกาดใส่ไก่
เอาของหวานมาส่งแม่มาตอน
เดี๋ยวจะกินของหวานอยู่กลางตุ่งก่อน ของหวานยัง
มีอะหยังก็ ผลไม้ทุเรียนกับอะหยังวะ ลิ้นจี่ แล้วก็น้ำแดง น้ำแข็งมาด้วย
ยายแววบ่ได้ปลูกนามานี่เป็นหลายปีแล้วจ้ะ 20 ปีแล้วมั้ง ตั้งแต่เฮ็ดนาหว่าน เฮ็ดนาหว่านก็เลยบ่ได้มาดำนาจักเทื่อ พอดีปีนี้หว่านข้าวแล้วข้าวบ่ออกจ้ะ มันก็เลยได้มาซ่อม ตายแน่ๆ ยายแววต้องตายแน่ๆ มาซ่อมข้าวซอยยายแววแน่ เอฟซีทั้งหลาย มาซ่อมข้าวซอยยายแววแน่จ้า
ทำไมต้องเด็ดปลายออก
บ่ฮู้เจ้า ผู้เฒ่าผู้แก่พาทำอย่างนี้
ก็เลยทำตาม
ก็เลยทำตาม คงจะหื้อมันเกิดใหม่อ่ะ
หื้อมันงามแต่
บ่ฮู้เหมือนกัน คงจะหื้อมันแตกยอดใหม่ อุ๊ย เหยียบเข่าแล้ว โอ้ย ยายแววเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย
ไปพักก่อน กินของหวานจ้า
น้ำอัดลมนะ
พักกินของหวานกะ
พักกิน พักเหนื่อย พักอิด เมื่อยหลายจ้า
กินหยังนะ
กินทุเรียน
เติมน้ำตาลกะ
เติมน้ำตาลก่อนเสียเหงื่อ
กินน้ำแดง เอาน้ำแดงให้แม่กิน
คุณลูกกินก่อนแม่
เดี๋ยวเด็กอ้วนจะไปเก็บปูเก็บหอย
เดี๋ยวเด็กอ้วนไปเก็บหอย
ได้ปูตัวหนึ่งจะไปง่ายอย่างกี่ก็
ไปตำน้ำพริกแมลง
แต่น้ำพริกปูได้ตัวหนึ่ง
นี่นี่ นี่
แจ้วสู้พี่ต้องน้อง
โอ้ตัวใหญ่ขนาด
ได้กินหมดวงตระกูลเลย
ไปเก็บปู
หาเก็บให้มันได้หาตัวขึ้น
สวัสดีครับนี่ลูกเจอ channel ที่มาไปเก็บปูนะครับ
ไปเลย ป้าจักเอาน้ำมาเสิร์ฟ
มา ไปจักนะ หมดอยู่นี่นะประจัก
ป้าจัก เดี๋ยวว่ากิน
เอานี่ วางไว้นี่เด้อ น้ำเปล่าอยู่นี่นะ ขุ่นๆมา
หัวคุณ หอยอย่างหัว มัด อะ กินได้มันก็
หอยนานี่หอยนานี่
ไหน
เขากินนี่
แม่นก็อันนี้
เนี่ย ไงกัน
ตัวใหญ่อยู่ ตัวเดียวน่ะ
เดี๋ยว น้ำกำลังลงมาเลย
แมงจีซอนแมงจีซอน
มาพี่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 
หนีเลย ใส่อะไร เอาหาย
ไหนวะนี่
เดี๋ยวโดนปูหนีบแล้ว
นี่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 นะ นี่ใต้นี่
ได้กี่ตัว
ได้หอย6 ตัว
มา
ไปนี่ไปแล้วคะ
ไปแล้ว
เกาะไปข้าว โอ้โหไปเฮ้ยแม่ มานี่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 นี่ มา นี่ไปน้ำมาละ ไป เดี๋ยวไปน้ำไปหาแม่แล้วแม่ เอา
ตรงนี้สายโต
นี่ นี่ลกให้เบิ้งเอ้ย นี่ กินข้าว ปักขึ้นไป
นี่มัดตัวนึง นั่นแหละ
นี่ กล่องก็ลงมาแบบกล่อง
นี่แม่จะบอกลกสิเขา ทีละต้นนะสิ ไปแจ้งน้ำ เห็นไหมลกทีละต้น นี่แล้วก็ลก ได้ที่ลกม้อย
เด็กหางนี่กะ
เอ๊ะเด็ดหางนี่
เป็นม้วนกะ
วัดออกมองมองนี่กะ หันหน้าเข้ากะ
ไหนไหน
หันหน้าเข้าสิเด็กเข้ามองเลย
ปลูกข้างโคตรปะ
หันหน้าเข้า
ง่ายตีนกะ
เอาตูดออก
<laughs>
เอาตูดออก
อาตูดไปเกิกงูเหีย
ตูดไปนี่ ก็เจ้าของไปยู่มองแล้วใครจะไปปักได้ เอาปักให้เต็มมงนะอัน
เออ
เอานี่อีกอะ
นี่ใช้ถุงมือเนี่ย
ปักไปใส่ดิน
มันต้องปักให้ลงดินแข็งๆกันเลยกะ
อ๋อปักมันก็อยู่
โอ้ เขาพกล้นจุดเปี้ย
บอกแก้ได้นะพวกนี้เนี่ยไงเนี่ย
ออกกันเลยเนาะ
ดีบ่ล่นใส่หัวนะ
แล้วมันจะออกจังเลยนี่แม่ปากช่วยก็แม่ปากเป็นตูดพ่อนี่
ออกไม่ได้เอ๊ะ
ฮะ
ออกไม่ได้
ออกได้จังไหนนี่ออกไปจัก
ออกหัวได้แกจะได้อยู่ฮะนะ
บ้าหรือเปล่า
ออกมาได้มันก็ฝังโลกลากแล้วหันรถ
คนลงมา กลับไป เดี๋ยวเข้าบ้าน
อันนี้ทำอะไร
ไปน้ำเข้านา เข้าน้ำพูด
ได้หอยยากกอพอละ
ฮะ
หอย
แมงจีซอนแมงจีซอน
ปูได้ตัวเดียว
สองตัวตัวตะกี้เอาใจปู่มันหนีบคออ่ะ ตายเลย นี่ว่ายเข้ามือนี่
สวัสดีค่ะ
หลานมานะนี่ไหลเบิ่งปากหลานกะ
ผู้ความจังซี่ไหม มันเป็นหยัง
บ่หัว
มันเป็นหยังมึงดู
หมดกัดตา
โอ้โห หน้าเป็นจังได หน้า
บ่หัวแต่หลานเคยเป็นมาแล้วเดี๋ยวก็หาย
ก็สวยดีก็คือแหล่แท้ว่ามื้อนี้
ตากแดดไงเนี่ย
เด้ มาเข้าห่ม มึงไปอยู่พุ่นน่ะตากแดดอยู่พุ่นน่ะยังบ่นี่พุ่นน่ะพุ่นพุ่น เห็นบ่ ลกก้า
ปากหลานเดี๋ยวก็หาย สวยไปเสริมปาก
เบิ่งคุณยายแววพุ่น ดำนา เห็นบ่
อันไหนหยา
มื้ออื่นมาปูกินร้อยพ่อนหนุ่งนี่นี่
อันไหนเขาอันไหนหยา
ต้องขาปูห้อมก็นี่
รู้หลานแยกเขาแยกหยาหยาก็ได้
ฮะ
อันไหนหยา
หญ้า หญ้าก็สีต้นสีม่วงๆนะลูก
เขาแยก
เขาก็ต้นสีดีเขียวๆเนาะลูก
อันนี้กะ
บ่อันนั้นเขา เนี่ยหญ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยหญ้าเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยตัวเนี่ยกลางๆเข้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย นั่นน่ะหญ้า ลกออก นะหญ้าซั่นละ
บ่ได้
ลกไปได้หยังบ่มีน้ำ
หลานไปเสริมปากนะ
พุ่นดินแตกเขือบเห็นบ่ แห้งแล้งเหลือเกิน
หลานไปเสริมปากมาปากหลาน
โอ้ นี่อีสานแรงแท้นะเบิ่งดูเลยดินแตกเขือบเอาถ่ายเลยแงนหน้ามา <laughs>
แต่ไม่ได้งามเขา
อีสานแตกเขือบโอ้ อีสานแตกเขือบแล้ว อันนี้เหนือแตกเขือบไปแล้วเอาลงไปยัง
มาเบิ่งปาก หลานไม่ได้งามเขาเด้อ
น้ำไหลมาเรื่อยๆเห็นบ่ ดูไปฟังคุณ
ใช่ อันนี้แม่นหญ้าบ่
หมอผมมียาดอกแค่นั้นนะ
รู้จ้ะ
มื้อนี้ยายแววขอ ลาสำนีกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายแวว channel นะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายรอชมคลิปหน้าเด้อจ้า
บ๊ายบาย